หุ้น BH โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำของเมืองไทยมาตรฐานระดับ World Class หัวหอกด้าน Medical Hub ของประเทศไทย สุขภาพการเงินแข็งแกร่งแค่ไหน กีตาร์จะเจาะลึกให้ฟังค่ะ Spacebar Money Financial Deep Dive เจาะลึกงบดุลของ BH โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนของเมืองไทยนะคะที่มีชื่อเสียงมาตรฐานระดับ World Class เป็นที่ชื่นชมของบรรดาคนไข้ต่างชาตินะคะแล้วก็บำรุงราษฎร์เนี่ยถ้าเทียบกับกลุ่มธุรกิจโรงพยาบาลในเมืองไทยเขาก็ถือว่ามีฐานลูกค้าต่างชาติมากที่สุดก็คือสัดส่วนประมาณใกล้ๆกับ 70% มาลองดูว่ากำไรแล้วก็งบดุลของบำรุงราษฎร์มีสุขภาพที่แข็งแกร่งขนาดไหนค่ะดูตัวเลขของการเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรในปีที่ผ่านมาก่อนนะคะ 2567 กำไรเติบโต 7,775 ล้านบาท เติบโตได้ 10% จากกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนไทยส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าไปเจาะดูส่วนใหญ่ที่เป็นฐานลูกค้าของคนไข้ต่างชาติก็ยังคงสัดส่วนสูงอยู่ประมาณ 67.5% ทีนี้ถ้าลองไปดูกันผ่านตัวเลขของสินทรัพย์เมื่อเทียบกับหนี้สินนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเลขสินทรัพย์เทียบหนี้สินนั้นยังโชว์ว่า ตัวเลขงบการเงินหรือว่างบดุลแข็งแกร่งมากๆ เพราะว่ามีสินทรัพย์ถึง 32,653 ล้าน แล้วก็หนี้สิน 4,852 ล้าน ค่าของตัวเลขนี้นะคะก็สูงถึงประมาณ 6.7 เท่านะคะ แปลว่ามีสินทรัพย์ที่มากกว่าตัวเลขหนี้เนี่ยประมาณมากกว่า 6 เท่าด้วยกัน ทีนี้ลองมาดูสัดส่วนที่เป็นหนี้สินต่อทุนนะคะ หรือว่า DE ratio ก็จะคำนวณออกมาได้ค่าประมาณ 0.17 นะคะ หนี้สิน 4,852 ล้าน ส่วนของทุนหรือว่าผู้ถือหุ้น 27,801 ล้าน ส่วนทุนก็ cover ส่วนหนี้ไปได้ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงมาก ไม่ต้องห่วงเรื่องของปัญหาหนี้สินหรือว่าส่วนของการที่จะต้องไปกู้เพื่อที่จะมาลงทุน เพราะว่าส่วนทุนค่อนข้างสูงมากนะคะ ทีนี้ลองไปดูส่วนที่เป็นสภาพคล่อง เราก็จะดูผ่านกระแสเงินสด แล้วก็ตัวเลขที่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเทียบกับหนี้สินหมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนของบำรุงราษฎร์อยู่ที่ 16,732 ล้าน ตัวเลขหนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ 3,827 ล้าน เมื่อลองมาเทียบกันแล้วนะคะ ก็จะได้ค่าประมาณ 4.3 ซึ่งออกมาก็บอกได้นะคะว่าตัวเลขของสินทรัพย์นั้นครอบคลุมส่วนที่เป็นหนี้ ถ้ามีการจะต้องจ่ายหนี้ระยะสั้น ก็สามารถที่จะนำส่วนที่เป็นสินทรัพย์นั้นมาชำระได้ ไม่มีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องหรือว่าเงินสดหมุนเวียน ดังนั้นไม่ว่าจะดูจากตัวเลขของการเติบโตของกำไร ตัวเลขของสินทรัพย์ ตัวเลขของอัตราหนี้สินต่อทุน หรือว่าตัวเลขของสภาพคล่องก็บอกนะคะว่างบดุลแข็งแกร่งอย่างมากแต่ส่วนที่จะต้องพิจารณานะคะ ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นทั้งจุดแข็ง แล้วก็จุดเสี่ยงก็คือสัดส่วนลูกค้าที่เป็นคนไข้ต่างชาติที่สูงใกล้ๆกับ 70% เนี่ย ก็อาจจะบอกได้ว่าถ้าเศรษฐกิจโลกดี รายได้ก็จะดีด้วย แต่ถ้าเศรษฐกิจโลกแย่มีปัญหาเรื่องของข้อจำกัดด้านการเดินทาง อย่างเช่นเรื่องของโควิด -19 หรือว่าปัญหาเรื่องของสงครามการค้าที่เกิดขึ้นอยู่ขณะนี้ แล้วก็ไปกระทบกับลูกค้าหลักของเขาไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง เมียนมา หรือว่าจีน ก็อาจจะกระทบกับรายได้ของบำรุงราษฎร์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ